สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้หญิงได้เห็นโฆษณาตัวใหม่ของแม็กกี้มาค่ะในการใช้แม็กกี้ทำเมนูสี่ภาค
ค่ะ
หญิงก็เลยอยากทำเมนูนี้ขึ้นมาค่ะ เมนูที่หญิงจะทำวันนี้ก็คือเมนูหมูกระเทียมค่ะ แต่จะทำสูตรแบบเยิ้มๆนุ่มๆนะคะ หญิงใช้เป็นหมูสันคอนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจะนำมาหมักด้วยซอสหอยนางรมแม็กกี้ค่ะ
หญิง
และเพิ่มความอร่อยเข้มข้นด้วยซอสปรุงอาหารแม็กกี้สูตรผัดกลมกล่อมตัวนี้ลงไปค่ะใครชอบกินหวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่มเติมลงไปนะคะ
ถ้า
ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ หญิงใส่ประมาณสองช้อนขยำตามด้วยน้ำมันนะคะ
ขยำ
ใส่ลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นและก็ความนุ่มให้เนื้อหมูของเรานะคะไว้ก่อนนะคะ
พัก
เดี๋ยวหญิงจะไปเตรียมกระเทียมค่ะ หญิงใช้กระเทียมจีนนะคะ ปั่นแค่พอหยาบค่ะและนำไปเจียวนะคะ
และ
บนไฟกลางค่ะ ค่อยๆเจียวจนกระเทียมเหลืองดีเลยนะคะกระเทียมของเราเหลืองดีแล้วตักขึ้นไว้เลยนะคะ
กระ
แล้วหญิงจะเอาน้ำมันออกให้เหลือเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ ใส่เนื้อหมูที่เราหมักไว้แล้วนะคะ ลงในกระทะแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ
ผัด
ให้เนื้อหมูของเราสุกสักเล็กน้อย ค่อยๆเติมน้ำเปล่าลงไปแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้จะทำให้เนื้อหมูนุ่มและก็ไม่มีความกระด้างเลยค่ะ
หมูกระเทียมเหยาะซอสแม็กกี้แม่ชมว่าดีรับรองติดใจ แม็กกี้ใส่น้ำพริกอ่องเห็นแล้วต้องลองรำแต่แต่เจ้า
แม็กกี้ใบเหลียงผัดไข่หอมหอมโดนใจ หรอยจังฮู้
ลาบหมูรองเหยาะแม็กกี้แซ่บอีหลีเด้อ
เวลาใส่ซอสแม็กกี้อย่าลืมใส่ที่ขอบกระทะกันเล็กน้อยด้วยนะคะทำให้เมนูอาหารไทยของเราหอมแบบมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ
จะ
เพราะขวดนี้เขาหมักด้วยวิธีธรรมชาติทำให้มีกลิ่นหอมและได้รสชาติที่กลมกล่อมค่ะ
เลย
ง่ายไหมคะเมนูนี้หญิงจะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเติมมากเลยนะคะแค่เหยาะซอสปรุงอาหารแม็กกี้สูตรผัดกลมกล่อมลงไปเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยค่ะ
ยิง
ก็ได้เมนูหมูกระเทียมแบบชุ่มฉ่ำน้ำซอสแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็หิวไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมเมนูนี้ของเรากันเลยค่ะ ตักหมูกระเทียมหอมๆของเรานะคะ ลงบนข้าวสวยร้อนๆค่ะหญิงได้ชิมไปแล้วนะคะ
ยิง
หญิงบอกเลยค่ะว่าเนื้อหมูมีความนุ่มแล้วก็ความหอมมากเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ หญิงทำทานบ่อยเลยนะคะ ไม่เบื่อเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ ใครทำก็อร่อยถ้ามีตัวช่วยดีๆค่ะ วันนี้แม็กกี้เขามีกิจกรรมยกเหยาะเยี่ยมอร่อยทั่วไทยที่ เฟซบุ๊ก แม็กกี้ค่ะ แค่ถ่ายเมนูอาหารประจำภาคที่เราชอบคู่กับซอสปรุงอาหารแม็กกี้สูตรผัดกลมกล่อมใต้โพสต์กิจกรรมพร้อมอธิบายเหตุผลว่าเมนูนี้อร่อยเด็ดแค่ไหนหญิงนะคะก็มีสิทธิ์รับชุดเครื่องครัวซีกาว
สูตร เหมือน
Non-Stick Special สี่ชิ้น แปดสิบ รางวัลจากแม็กกี้ไปเลยค่ะ ขวดนี้หญิงมีติดบ้านไว้ตลอดเลยค่ะใครอยากมีติดบ้านไว้เหมือนหญิงหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้บ้านหรือบิ๊กซี
ใคร หรือ
โลตัส ท็อป แมคโคร เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา แล้วอย่าลืมไปร่วมสนุกเหมือนหญิงกันเยอะๆนะคะ
แล้ว
วันนี้หญิงขอตัวก่อนแล้วค่ะ สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายค่ะ